สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาคุณไปกระชากหน้ากากการท่องเที่ยวไทย ในมุมที่ชอกช้ำที่สุด เราพูดกันมาเยอะเรื่องเมืองยิ้ม เรื่องอาหารอร่อย เรื่องทะเลสวย แต่ลืมไปหรือเปล่าครับว่า ในความสวยงามเหล่านั้น มันมีความพังพินาศซ่อนอยู่เต็มไปหมด ผมจะพาทุกคนไปดู 10 เรื่องที่ทำให้ชาวต่างชาติต้องกุมขมับ บางคนถึงขั้นสบถออกมาว่า นี่ฉันมาเที่ยวหรือมาออกรบ เราจะคุยกันแบบเปิดอก ไม่มีการอวย ไม่มีการสร้างภาพ เพราะถ้าเราไม่พูดความจริง เราก็คงจะจมปลักอยู่กับความฉิบหายนี้ไปตลอดกาล เรื่องที่ 1 มหกรรมรถรับจ้างมหาภัย เมื่อค่ารถแพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบิน ลองนึกภาพนักท่องเที่ยวแบกเป้หนักๆ ลงมาจากเครื่องบินด้วยความตื่นเต้น สิ่งแรกที่เขาเจอคือกลุ่มคนที่กรูเข้ามาถามว่าไปไหนจ๊ะ ไปไหนครับ แท็กซี่ผู้เลือกที่รักมักที่ชัง และมิเตอร์ที่เป็นหมัน นี่คือความฉิบหายระดับชาติครับ ชาวต่างชาติเขาไม่เข้าใจว่าทำไมรถแท็กซี่ที่มีป้ายไฟว่าว่าง ถึงไม่ยอมรับเขาเพียงเพราะสถานที่ที่เขาจะไปมันรถติด หรือทำไมพอบอกจุดหมายปุ๊บ คนขับถึงได้รีบเอามือไปปิดมิเตอร์ แล้วบอกราคาเหมาที่สูงกว่าราคาปกติ 4-5 เท่า เขาอุทานว่านี่มันปล้นกันชัดๆ บางคนต้องยืนตากแดดรอรถเป็นชั่วโมง ถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนความประทับใจแรกหายวับไปกับควันรถเลยครับ รถสามล้อเครื่องที่เป็นมากกว่าพาหนะ ต่อมาคือรถสามล้อเครื่องหรือตุ๊กตุ๊กที่กลายเป็นตำนานสยองขวัญในเรื่องราคาครับ นักท่องเที่ยวบางคนเห็นรถทรงแปลกๆ นึกว่าน่ารักดี แต่พอขึ้นไปนั่งจริง ๆ นอกจากจะถูกพาซิ่งแบบไม่คิดชีวิตแล้ว พอถึงที่หมายกลับถูกเรียกเก็บเงินหลักพัน แถมบางครั้งยังถูกพาไปแวะร้านสูทร้านจิวเวลรี่ที่ตัวเองไม่ต้องการ เพียงเพราะคนขับอยากได้ค่าน้ำมัน นี่คือความพินาศที่ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกเหมือนถูกมัดมือชกตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเมืองไทยเลยครับ เรื่องที่ 2 กับดักราคา 2 มาตรฐาน เมื่อสีผิวของคุณกำหนดราคาอาหารและค่าเข้าชม เรื่องที่ 2 นี้ผมบอกเลยว่าหน้าด้านที่สุดในบรรดาทุกเรื่องครับ นั่นคือการที่คนไทยเราใช้สีผิวหรือสัญชาติเป็นตัวกำหนดราคาของ โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญๆ ตัวเลขไทยที่ซ่อนความลับ เพื่อนๆเคยเห็นป้ายราคาตามอุทยานแห่งชาติไหมครับ เขาจะเขียนว่าผู้ใหญ่ 20 บาท เป็นภาษาไทยแบบตัวเลขไทยที่ฝรั่งอ่านไม่ออก แต่ข้างๆกันเขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษตัวโตๆว่า ชาวต่างชาติ 200 บาท หรือบางทีก็ 400-500 บาทไปเลย ชาวต่างชาติที่พอจะมีความรู้เขาจะรู้สึกสะอึกทันที เขาถามว่าฉันจ่ายเงินเข้ามาเพื่อบำรุงสถานที่เหมือนกัน แต่ทำไมฉันต้องจ่ายแพงกว่าคนท้องถิ่นถึง 10 เท่า นี่คือการแบ่งแยกที่ไร้เหตุผล และทำให้เขารู้สึกไม่ยินดีต้อนรับอย่างแรงครับ เมนูสองราคาในร้านอาหาร ยังไม่พอครับ ร้านอาหารบางแห่งในแหล่งท่องเที่ยว มีเมนูสองเล่ม เล่มหนึ่งสำหรับคนไทยราคาปกติ อีกเล่มหนึ่งสำหรับฝรั่ง ราคาพรีเมียม ที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษขึ้นมาเลยครับ การกระทำแบบนี้มันคือการทำลายความเชื่อใจในระยะยาวครับ เขามาเที่ยวเขาพร้อมจะจ่ายเงินนะครับ แต่เขาไม่ได้อยากถูกปฏิบัติเหมือนเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่ที่ใครจะมารีดไถเท่าไหร่ก็ได้ ความฉิบหายนี้ทำให้ภาพลักษณ์คนไทยใจดี ถูกแทนที่ด้วยภาพของพ่อค้าแม่ค้าหน้าเงิน ที่จ้องจะฟันหัวแบะนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลาครับ การวิพากษ์ความมักง่ายของระบบท่องเที่ยว ทุกคนเห็นไหมครับ ว่าสองเรื่องแรกนี้มันคือการฆ่าตัวตายทางการท่องเที่ยวชัดๆ เราภูมิใจกับรายได้มหาศาลจากนักท่องเที่ยว แต่เรากลับปล่อยให้มีกระบวนการขูดรีดอยู่ทั่วทุกมุมถนน เราปล่อยให้รถสาธารณะทำตัวเป็นมาเฟียคุมซอย และเราปล่อยให้การตั้งราคาสองมาตรฐานเป็นเรื่องถูกกฎหมายจนเป็นเรื่องปกติ ชาวต่างชาติเขาไม่ได้โง่นะครับ เขาเปรียบเทียบราคาเป็น เขาอ่านรีวิวเป็น และเมื่อเขาได้รับประสบการณ์ที่แย่ๆแบบนี้ เขาก็จะไปบอกต่อในโลกโซเชียลว่า ไปเมืองไทยระวังโดนโกงนะ ซึ่งความเสียหายนี้มันประเมินค่าไม่ได้มากกว่าเงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันที่พวกหน้าเลือดเหล่านั้นโกงเข้าไปเสียอีกครับ เรื่องที่ 3 ขบวนการต้มตุ๋นหน้าวัดหน้าวัง เมื่อความหวังดีคือกับดักคำโต ลองนึกภาพนักท่องเที่ยวแต่งตัวเรียบร้อยกำลังจะเดินเข้าวัดพระแก้วหรือวัดโพธิ์ด้วยความเลื่อมใส ทันใดนั้นจะมีชายใจดีคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจ แล้วพูดประโยคในตำนานว่า วันนี้วัดปิดครับ คำโกหกสีขาวแต่เจตนาสีดำ ต่างชาติเขาอึ้งมากครับ ที่อยู่ดีๆ ก็มีคนท้องถิ่นมาบอกว่า วันนี้มีพิธีการสำคัญข้างใน วัดปิดครึ่งวันครับ หรือพระกำลังทำวัตรห้ามเข้า แล้วหลังจากนั้นแผนการขั้นต่อไปก็เริ่มขึ้นครับ ชายใจดีคนนั้นจะแนะนำว่า เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวที่อื่นก่อนไหม อยู่แถวนี้เอง ราคาถูกๆ แล้วจบลงด้วยการถูกลากขึ้นตุกๆ ไปร้านขายอัญมณีปลอม หรือร้านตัดสูทที่คอยฟันหัวนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติที่หลงเชื่อต้องเสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน และเสียความรู้สึกอย่างรุนแรง เมื่อเขารู้ความจริงในภายหลังว่า วัดไม่ได้ปิด นี่คือขบวนการที่ทำลายชื่อเสียงประเทศมาเป็นสิบสิบปี แต่เราก็ยังเห็นคนพวกนี้ ยืนลอยหน้าลอยตาโกหกแขกบ้านแขกเมืองอยู่หน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือความฉิบหายที่สะท้อนถึงความปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างที่สุดครับ เรื่องที่ 4 สนามรบบนถนนที่ไร้กฎเกณฑ์ เมื่อการข้ามถนนคือการเดิมพันด้วยชีวิต จากหน้าวัดเราขยับมาที่พื้นถนนครับ ประเทศไทยเราขึ้นชื่อเรื่องถนนกินคน และสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศที่รถต้องหยุดให้คนเดินเท้า เขาจะเจอวัฒนธรรมช็อกแบบสุดขีด ทางม้าลายคือสัญลักษณ์ของการตกแต่งถนน ต่างชาติเขาอุทานว่า "Oh shit" ทันทีที่เขาลองก้าวขาลงบนทางม้าลาย แล้วพบว่ารถเมล์หรือรถกระบะ ไม่ได้มีทีท่าว่าจะชะลอความเร็วเลยแม้แต่น้อย ในทางกลับกัน รถเหล่านั้นกลับเร่งเครื่องใส่เพื่อไม่ให้เขาข้ามอีกต่างหาก นักท่องเที่ยวที่มายืนเก้ๆกังๆ อยู่กลางถนน คือภาพที่น่าเวทนามากครับ เช่ามอเตอร์ไซค์ไปหาความตาย พีคที่สุดคือตามเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตหรือสมุยครับ ร้านเช่ารถให้ฝรั่งเช่ามอเตอร์ไซค์โดยไม่ดูใบขับขี่ ไม่สอนวิธีขี่ และบางครั้งหมวกกันน็อกที่ให้มาก็สภาพเหมือนกะละมังใส่ข้าวหมา ฝรั่งที่ไม่ชินทาง ไม่ชินเลนซ้าย และไม่ชินกับการขับรถแบบตามใจคือไทยแท้ จึงต้องไปจบลงที่โรงพยาบาลหรือห้องเย็นอยู่เป็นประจำ นี่คือความฉิบหายที่เกิดจากความมักง่ายของทั้งผู้ประกอบการ และวินัยจราจรที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน จนทำให้ถนนไทยกลายเป็นสุสานของนักท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้ว ความงามของสถานที่ที่ถูกบดบังด้วยความเจ้าเล่ห์ ทุกคนเห็นไหมครับ ว่าทั้งแก๊งหลอกลวงหน้าวัด และการจราจรที่อันตราย มันคือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งทางทรัพย์สินและทางชีวิต เรามีวัดที่สวยงามระดับโลก แต่หน้าวัดกลับเต็มไปด้วยมิจฉาชีพที่หากินกับความไม่รู้ เรามีถนนที่พาไปสู่ทะเลที่สวยงาม แต่ถนนเส้นนั้นกลับไม่มีความปลอดภัยรองรับเลยแม้แต่นิดเดียว ชาวต่างชาติเขาเสียเงินบินข้ามโลกมาเพื่อหาความสุข แต่สิ่งที่เรามอบให้คือคำโกหก และความเสี่ยงตาย 100%บนพื้นถนน ความฉิบหายนี้มันรุนแรงกว่าที่คุณคิดครับ เพราะมันทำให้คำว่าเมืองยิ้ม กลายเป็นเมืองสยองในสายตาชาวโลกไปแล้วครับ เรื่องที่ 5 มลภาวะฝุ่นละอองนรก และการจัดการขยะที่ล้มเหลว เมื่ออากาศกลายเป็นยาพิษ สิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวช็อกที่สุดในช่วงไม่กี่ปีมานี้ คือการที่เขาจ่ายเงินค่าตั๋วแพงๆ เพื่อมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่เชียงใหม่หรือกรุงเทพ แต่กลับต้องเจอหมอกสีเทาที่ไม่ใช่หมอกหนาว แต่มันคือฝุ่นพิษขนาดจิ๋วที่ฆ่าคนอย่างช้าๆ ครับ สวรรค์ที่หายไปในม่านฝุ่น ชาวต่างชาติที่ตั้งใจมาดูวิวดอยสุเทพ หรืออยากนั่งเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยา เขาต้องอุทานว่า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เมื่อตื่นมาแล้วพบว่าเมืองทั้งเมืองหายไปในฝุ่นละออง เขาถามว่าทำไมรัฐบาลคุณถึงปล่อยให้มีการเผาป่า เผาไร่ และควันรถดำๆวิ่งเต็มเมืองแบบนี้ ในขณะที่คนไทยบางส่วนชาชินและใส่หน้ากากกันไปตามยถากรรม แต่สำหรับต่างชาตินี่คือการผิดนัดครั้งใหญ่ของการท่องเที่ยวไทยครับ เขามาเพื่อพักผ่อน แต่กลับต้องมาป่วยปอดพัง นี่คือความฉิบหายที่ทำให้คนทั่วโลก เริ่มย้ายหมุดหมายหนีไปประเทศอื่นแทนครับ ภูเขาขยะและพลาสติกครองเมือง อย่างไม่พอนะครับ เรื่องขยะคืออีกหนึ่งความพินาศ เวลาฝรั่งไปเดินตลาดนัด เขาจะเห็นการใช้พลาสติกที่บ้าคลั่งมาก ซื้อน้ำขวดเดียวใส่ถุงพลาสติก ใส่หลอดห่อพลาสติก แล้วใส่ถุงหิ้วอีกชั้น พอขยะมันเยอะ แต่การจัดการห่วย เราก็เห็นขยะกองสุมอยู่ตามริมทาง หรือลอยฟ่องอยู่ในทะเลสวยๆ ชาวต่างชาติเขาเสียใจนะครับที่เห็นสวรรค์ของเขาถูกทำลายด้วยความมักง่ายและการบริหารจัดการขยะที่ล้มเหลวของบ้านเราครับ เรื่องที่ 6 ทางเท้าพิฆาต สนามทุ่นระเบิดที่ต้องกราบเท้าตัวเองก่อนเดิน จากเรื่องอากาศเราก้มลงมองที่พื้นเท้ากันบ้างครับ ทางเท้าไทยคือสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติกุมขมับ และร้องโอ้ชิตได้ดังที่สุดในโลก เพราะมันไม่ใช่ทางเดิน แต่มันคือสนามรบ ระเบิดน้ำคลำใต้กระเบื้อง ความฉิบหายคลาสสิกคือกระเบื้องพ่นน้ำครับ ต่างชาติที่ใส่รองเท้าผ้าใบสวยๆ เดินหล่อๆ สวยๆ ในกรุงเทพเพราะเหยียบลงไปบนแผ่นกระเบื้องที่ดูเหมือนจะแน่นหนาปุ๊บ ปรี๊ด น้ำดำคลำกลิ่นเหม็นเน่าใต้กระเบื้องจะพุ่งใส่ขากางเกงทันที เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงสร้างทางเท้าให้มีกับดักแบบนี้ได้ทุกตารางนิ้ว นี่คือสิ่งที่เขาต้องจดจำไปตลอดชีวิตครับ สิ่งกีดขวางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ยังไม่รวมถึงมอเตอร์ไซค์ที่ขี่สวนขึ้นมาบนทางเท้า แล้วบีบแตรไล่คนเดิน เสาไฟฟ้าที่ตั้งขวางอยู่กลางทาง ป้ายโฆษณาที่บังมิดหัว หรือแม้แต่หลุมขนาดใหญ่ที่ไม่มีป้ายเตือนสำหรับฝรั่งที่มาจากเมืองที่คนพิการเดินได้สะดวก พอมาเจอทางเท้าไทย เขาบอกเลยว่านี่มันคือวิบากกรรมชัดๆ การเดินเที่ยวในเมืองไทยจึงไม่ใช่การชมวิว แต่คือการก้มมองพื้นตลอดเวลาเพื่อเอาชีวิตรอดจากความฉิบหายที่รัฐยัดเยียดให้ครับ การสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตที่ถูกเพิกเฉย ทุกคนเห็นไหมครับว่าทั้งฝุ่นพิษ ขยะ และทางเท้าที่พังพินาศ มันคือเรื่องของความใส่ใจและการจัดการที่เราสอบตกอย่างรุนแรงครับ เราตะโกนบอกชาวโลกว่าเมืองไทยสวยงาม แต่เรากลับปล่อยให้เขาสูดยาพิษเข้าปอด และเดินบนทางเท้าที่เหมือนสนามรบ ชาวต่างชาติเขาไม่ได้แค่มาเที่ยวเพื่อถ่ายรูปสวยๆนะครับ เขามาเพื่อใช้ชีวิตในช่วงสั้นๆ แต่คุณภาพชีวิตที่เรามีให้ มันช่างย่ำแย่จนเขารู้สึกว่าเงินที่เขาจ่ายไปมันไม่คุ้มค่าเลยครับ ความฉิบหายนี้มันทำลายชื่อเสียงเราในระดับรากฐาน เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราดูแลแม้แต่อากาศที่เราหายใจ หรือพื้นที่เราเดินไม่ได้เลยครับ
เรื่องที่ 7 ปัญหาสุนัขจรจัดเจ้าถิ่นและลิงอันธพาล เมื่อสัตว์ป่าและสัตว์จรคือมาเฟียคุมซอย ชาวต่างชาติที่มาจากประเทศที่สุนัขทุกตัวต้องมีสายจูงและมีเจ้าของ เขาจะช็อกมากครับ เมื่อเดินเข้าไปในซอยแล้วเจอกองทัพสุนัขจรจัดนอนขวางทางอยู่ สุนัขหน้าปากซอยที่ไม่เป็นมิตร พอกลางคืนปุ๊บ สุนัขเหล่านั้นจะเปลี่ยนร่างจากสุนัขขี้เกียจหน้าเซเว่นกลายเป็นหมาป่าที่พร้อมจะรุมเห่านักท่องเที่ยวที่เดินผ่าน ชาวต่างชาติเขาอุทานว่า "Oh shit" ทันทีที่ถูกวิ่งไล่ เขาถามด้วยความกลัวว่า ถ้าฉันโดนกัด ใครจะรับผิดชอบ ฉันจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าไหม ซึ่งคนไทยเราก็ได้แต่บอกว่า ไม่เป็นไร มันไม่กัดหรอก แต่ความจริงคือ นี่คือความเสี่ยงที่เขาไม่ควรต้องเจอในเมืองท่องเที่ยวระดับโลกครับ ลิงเจ้าพ่อที่ปล้นกันต่อหน้าต่อตา ยังไม่รวมถึงตามแหล่งท่องเที่ยวอย่างลพบุรีหรือหาดลิงนะครับ ลิงที่นี่ไม่ใช่ลิงน่ารักในสวนสัตว์ แต่มันคือมาเฟียครับ มันจะกระโดดเกาะดึงแว่นตา ขโมยมือถือ หรือแม้แต่เปิดเป้สะพายหลังเพื่อหาของกิน ชาวต่างชาติบางคนถูกลิงกัดจนต้องไปฉีดยารอบสะดือ เสียเงินเสียเวลา นี่คือความฉิบหายที่เกิดจากการปล่อยปละละเลยในการควบคุมประชากรสัตว์ จนทำให้สัตว์เหล่านี้สร้างความเดือดร้อนให้นักท่องเที่ยวอย่างหนักครับ เรื่องที่ 8 มาตรฐานความปลอดภัยที่ฝากไว้กับโชคชะตา เมื่อความประมาทคือวัฒนธรรม เรื่องนี้สยองขวัญที่สุดครับ มาตรฐานความปลอดภัยในไทย หลายครั้งมันมีค่าเท่ากับศูนย์ ชาวต่างชาติเขาจะอึ้งมากเวลาเห็นคนงานก่อสร้างใส่รองเท้าแตะเดินบนนั่งร้านสูงๆ หรือการล้อมรั้วเขตก่อสร้างด้วยเศษไม้อัดบางๆ ความเสี่ยงที่อยู่เหนือหัวและรอบตัว ลองดูสายไฟที่ระโยงระยางสิครับ บางเส้นขาดตกลงมาแช่อยู่ในน้ำตอนฝนตก หรือแผ่นเหล็กที่วางปิดท่อระบายน้ำแบบหลวมๆ ที่พร้อมจะพลิกตัวทำให้คนตกลงไปได้ทุกเมื่อ ชาวต่างชาติเขาจะกุมขมับและพูดว่า พระเจ้า พวกคุณอยู่กันไปได้ยังไง กิจกรรมผาดโผนที่ไม่มีใบเซอร์ พีคที่สุดคือพวกกิจกรรมท่องเที่ยวผาดโผนครับ zipline หรือการล่องแก่งบางแห่ง อุปกรณ์เก่าคละ ไม่มีการตรวจสอบตามมาตรฐานสากล พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทีไรคำตอบที่ได้มักจะเป็นเหตุสุดวิสัย หรือขอโทษ แต่ไม่มีใครรับผิดชอบจริง ๆ จังๆ นี่คือความพินาศที่ทำให้นักท่องเที่ยว รู้สึกว่าชีวิตของพวกเขามีค่าน้อยกว่าราคาตั๋วเครื่องบิน เมื่อต้องมาฝากชีวิตไว้กับดวง และโชคชะตาในแผ่นดินนี้ครับ การละเลยสวัสดิภาพพื้นฐาน ทุกคนเห็นไหมครับว่า ทั้งเรื่องสัตว์จรจัด และมาตรฐานความปลอดภัยที่ห่วยแตก มันคือการแสดงออกถึงความไม่เป็นมืออาชีพอย่างรุนแรงของการท่องเที่ยวไทย เราอยากได้เงินเขา แต่เราไม่ดูแลสวัสดิภาพของเขา เราปล่อยให้สัตว์สร้างความเดือดร้อน และเราปล่อยให้อุปกรณ์ความปลอดภัยเสื่อมสภาพ เพียงเพื่อลดต้นทุน ชาวต่างชาติเขามาเที่ยวเขาต้องการความมั่นใจครับว่า เขาจะได้กลับบ้านไปหาครอบครัวครบทุกส่วน แต่ภาพที่เขาเห็นในไทยคือ ความประมาทเลินเล่อคืออยู่ทุกหัวระแหง ความฉิบหายนี้มันคือการทำลายความเชื่อมั่นที่กู้กลับมาได้ยากที่สุดครับ เรื่องที่ 9 ระบบขนส่งมวลชนที่ทำให้คนกลายเป็นบ้า เมื่อตารางเดินรถคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ชาวต่างชาติเขามักจะถามว่ารถเมล์คันนี้จะมาเมื่อไหร่คำตอบที่เขาจะได้จากคนไทยคือ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่ดวง ครับ รถเมล์สายในตำนานและความเร็วเหนือแสง ภาพที่ชาวต่างชาติต้องร้อง โอ้ shit คือการเห็นรถเมล์สีร้อนแรง สภาพเหมือนผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมา แต่ขับด้วยความเร็วที่รถสูตรหนึ่งยังต้องอาย เขาอึ้งกับการที่กระเป๋ารถเมล์ตะโกนสั่งให้ชิดใน ทั้งที่คนแน่นเป็นปลากระป๋อง หรือการที่รถยังไม่จอดสนิท แต่ต้องรีบกระโดดลงไปบนพื้นถนนที่ขรุขระ นี่คือการเดินทางที่แถมฟรี เครื่องเล่นหวาดเสียวที่เขาไม่เคยร้องขอครับ รถตู้มรณะและความแออัด ยังไม่รวมรถตู้สาธารณะที่ยัดคนลงไปเหมือนขนส่งสินค้า แถมคนขับยังทำเวลาเหมือนจะไปแข่งกับพายุ ต่างชาติเขาถามว่าทำไมกฎหมายบ้านคุณถึงปล่อยให้รถสภาพแบบนี้มาวิ่งบนถนน ความพินาศนี้ทำให้เขารู้สึกว่าการท่องเที่ยวไทยคือการวัดดวงในทุกลมหายใจที่ใช้บนพาหนะสาธารณะครับ เรื่องที่ 10 บทสรุปแห่งการเอาตัวรอด เราจะเปลี่ยนความฉิบหายให้เป็นความหวังได้ไหม ทุกคนครับ ทั้งหมด 10 เรื่องที่เราคุยกันมา มันอาจจะฟังดูสนุก ประชดประชัน แต่มันคือคราบน้ำตาของการท่องเที่ยวไทยครับ
ความมักง่ายคือต้นเหตุ ความพินาศทั้งหมดเกิดจากคำว่าไม่เป็นไรที่ใช้ผิดที่ผิดทางครับ เราปล่อยให้คนโกงลอยนวลเพราะไม่อยากมีปัญหา เราปล่อยให้ถนนพังเพราะกินงบประมาณ เราปล่อยให้การจราจรวุ่นวายเพราะวินัยเราต่ำ สิ่งเหล่านี้คือมะเร็งร้ายที่กำลังกัดกินเสน่ห์ของเมืองไทยไปทีละนิด จนวันหนึ่งชาวต่างชาติอาจจะพูดพร้อมกันว่า ลาก่อนประเทศไทย ทางออกที่ต้องเริ่มวันนี้ ถ้าเราอยากเห็นเมืองไทยกลับมาเป็นสวรรค์ที่แท้จริง เราต้องเลิกยอมรับกับมาตรฐานที่ต่ำตมเหล่านี้ครับ เราต้องกดดันให้รัฐจัดการมิจฉาชีพหน้าวัดอย่างจริงจัง เราต้องเรียกร้องทางเท้าที่คนพิการเดินได้ และเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่มีเกียรติ ไม่เห็นแก่เงินเล็กน้อยจากการโกงราคา เมื่อไหร่ที่คนไทยรักระเบียบมากกว่ารักความสะดวกส่วนตัว เมื่อนั้นความฉิบหายจะเริ่มหายไปครับ การส่งพลังให้คนดู เพื่อนๆครับ ประเทศไทยมีดีกว่านี้เยอะครับ เรามีรอยยิ้มที่จริงใจ เรามีอาหารที่ทั่วโลกยอมรับ เรามีธรรมชาติที่หาที่ไหนไม่ได้ แต่ความพังพินาศที่เราสร้างกันขึ้นมาเองนี่แหละครับ ที่เป็นตัวถ่วง อย่าปล่อยให้คำว่าไทยแลนด์แดนมหัศจรรย์กลายเป็นคำประชดที่ต่างชาติใช้เรียกความวุ่นวายบ้านเราเลยครับ มาช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันปฏิเสธคนโกง และช่วยกันรักษามาตรฐานความปลอดภัยให้ดีขึ้น เพื่อที่วันหนึ่งนักท่องเที่ยวจะกุมขมับเพราะไม่อยากกลับบ้าน ไม่ใช่กุมขมับเพราะเข็ดขยาดกับความฉิบหายครับ หากคุณอยากเห็นประเทศไทยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปนี้เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกของคนในสังคมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เดินทางไปไหนในไทยก็ขอให้ดวงดีและรอดปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ